คอร์สขายของออนไลน์ให้พรีเมียมนะคะนิดหน่อยสอนอะไรบ้างมีคนถามเยอะมากเลยบอกเลยนะว่าขายของออนไลน์ให้พรีเมียมเหมาะกับคนที่กำลังเข้ามาในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะย้ายจากหน้าร้านออฟไลน์มาเป็นออนไลน์หรือคนที่อยากมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์คุณต้องเข้าใจภาพรวมว่ามันทำงานยังไงอะไรที่สำคัญถ้าคนที่เพิ่งเข้ามาในโลกออนไลน์เนี่ยเขาจะโฟกัสผิดเรื่องมันจะต่างจากโลกออฟไลน์มากเลยคุณอาจจะโฟกัสแค่4อย่างอย่างเช่นอะไร price place promotion แล้วก็ product นั่นก็คือกฎการตลาดง่ายๆแต่โลกออนไลน์พลิกเกมเลยคนละเกมต่างกันมากแล้ววิธีการที่คุณจะเข้าถึงลูกค้าก็ต่างกันอีกเพราะมันเจาะกลุ่มได้มากกว่ามันมีเทคนิคได้มากกว่านี่หน่อยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเพิ่งเข้ามาในโลกออนไลน์เพิ่งเริ่มไม่ว่าจะเป็นมาสายโค้ชครูหรือมาสายขายของคุณต้องเข้าใจภาพรวมเพราะมันเป็นหัวใจของการทำธุรกิจในออนไลน์ที่ถ้าคุณพลาดตรงนี้คุณจะต่อยอดอย่างอื่นแบบผิดมากบางคนบอกเนี่ยทำออนไลน์ไม่ work เลยเพราะว่ายิง ad มาทุกวันเลยไม่เห็นจะได้ผลเลยนี่หน่อยบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันมีก่อนหน้าของการที่จะยิง ad ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณทำถูกต้องไหมแล้วในคอร์สนี้ขายของออนไลน์เนี่ยมันคือกระบวนการที่คุณจะขายของออนไลน์ให้ถูกตั้งแต่ต้นก่อนที่จะไปยิง ad ก่อนที่จะไปเสียเงินอ่ะคุณต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตั้งแต่ต้นโดยที่คุณจะไม่เสียเวลาเพราะนี่หน่อยก็ทำมาหมดแล้วและจากที่นี่หน่อยทั้งสอนออนไลน์มาอย่างตอนนี้หน่อยเริ่มทำออนไลน์ตอนนั้นไม่มีใครมาสอนอะไรเราต้องลองผิดลองถูกกันเองคอร์สนี้คุณลองถูกอย่างเดียวรวบรวมจากข้อมูลความรู้ทั้งในและต่างประเทศและประสบการณ์ที่นี่หน่อยใช้กับลูกศิษย์มาหลายร้อยคนถ้ารวมออนไลน์นี่ก็หลายพันคนมากที่นี่หน่อยได้ consult ให้กับบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น training หรือจะเป็นงานหลังบ้านต่างๆที่นี่หน่อยทำมาทุกอย่างนี่หน่อยจะรวบรวมไว้อยู่ในคอร์สนี้นะคะที่ไม่ได้จะสอนแค่วิธีการคลิกวิธีการทำการตลาดแบบออนไลน์แต่มันคือเกมธุรกิจแบบระยะยาวเพราะไม่ว่าปัจจุบันนี้หรือในอนาคตออนไลน์ไม่ใช่แค่กระแสนะออนไลน์มันจะอยู่ทั้งปัจจุบันและเติบโตในอนาคตมันเป็นทางเดียวที่คุณต้องทำถ้าคุณจะทำธุรกิจวันนี้ออนไลน์ไม่ใช่แค่ช่องทางหนึ่งแต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้เรื่องนี้และ get เรื่องนี้ในแบบที่เข้าใจที่สุดและเนื้อหาในคอร์สนี้นะนี่หน่อยจัดเต็มมากเป็นมหากาพย์ของคอร์สออนไลน์ที่จบทุกเรื่องขายของออนไลน์นี่หน่อยสอนแบบเยอะมากรวบรวมให้ทุกอย่างอยู่ในนั้นพร้อม case study ธุรกิจอีกกว่า30ธุรกิจอย่างบางคนอาจจะเฮ้ยแล้วธุรกิจของฉันจะ adapt ประยุกต์ได้ไหมนี่หน่อยมีตัวอย่างให้ประมาณ30ธุรกิจให้คุณเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณได้มีตั้งแต่เริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นไปถึง Instagram การยิง ad Line OA ไปถึงวิธีการมองเกมระยะยาวในธุรกิจของคุณวิธีการ rebrand วิธีการเพิ่มมูลค่าสินค้าทุกอย่างจัดเต็มมากในคอร์สนี้คอร์สนี้คนเรียนประมาณเกือบ500คนนะเป็นคอร์สที่เป็น masterpiece ของนิดหน่อยเลยแล้วคนก็ชอบมากเอาไปใช้แล้วก็เปลี่ยนชีวิตกันมากเอาไปขายของเอาไป rebrand กันได้ผลมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์แล้วคุณไม่เรียนคอร์สนี้นิดหน่อยบอกเลยว่าคุณจะพลาดในสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ get เรื่องนี้คุณจะทำอีกกี่ธุรกิจก็ได้และมันเป็นธุรกิจที่ใช้ได้ทั้งปัจจุบันและอนาคตนะคะถ้าใครที่สนใจนะคะคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ราคาเต็ม 19,900 บาทราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 15,900 บาท เพราะนิดหน่อยบอกคุณแล้วนะนิดหน่อยไม่ได้สอนคุณคลิก นี่มันคือการ consult ธุรกิจที่มีตัวอย่างธุรกิจให้คุณเป็น 30 เคส แล้วก็ที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าที่จะเพิ่มมูลค่า product ได้แบบทวีคูณเลย อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเอาไปปรับใช้อย่างบางคนนะคอร์สของเราเนี่ยมีบางคนเปลี่ยนคาตาแล้วแบรนด์เปลี่ยนเลยเหมือนราคาสินค้าเปลี่ยนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงเรื่องนี้ถ้าคุณจะอยู่ในโลกธุรกิจตอนนี้ยังไงคุณก็ต้องรู้นะคะถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่ Line @officemax ได้เลยคอร์สออนไลน์เรียนได้ตลอดชีพคุณจะเรียนทั้งบริษัทเรียนทั้งครอบครัวก็ได้นิดหน่อยไม่ห่วงแล้วก็อย่าลืมเอาไปปรับเพจของคุณให้มันเปลี่ยนมูลค่าให้มันมีราคามากขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ